หึ หึ ไอ้หมู แนมครับ ตอนนี้กำลังแนม แนมซ้ายแนมขวา เอ้า เอ้า แอว แอว โดดดีบ่น้อ โดดดีบ่น้ออยู่ เป็นอาการของไอ้เต่าดุกดิกครับ โดดดีบ่น้อ โดดดีบ่น้ออยู่นี่
ปลาเพิ่นสิกระโดดออก ปลาค่อน้อย ถือแท้
เอาโด ไปละคุณโดไปให้อาหารปลากับพ่อลุงแล้วครับ ดุกดิกกำลังแนมทางครับ
นี่นี่นี่มานี่แล้วลูก
เอา จังไดจังไปโผล่อยู่พุ่นดุกดิกวะ
แล้วนี่โดดโดดโดด
ฮะ จังไดจังไปโผล่อยู่พุ่น เอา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  เอาเอาเอาสันสันสันโอ้ยสัน สันครับสัน สัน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  ท่าเพิ่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยยามันสิเหี่ยวหยอดนั่นก็พอมาบ่โหลด
เหี่ยวแล้ว เหี่ยวแล้ว
บอกว่าอยาอยายามันสิเหี่ยวหยอดกันจังวะ เอามันไปใกล้ๆอย่ามันเหี่ยวมาทางพี่ นั่น บอกเพียงแต่ว่าตัวใดเพียงแต่กระโดดมาทางพี่โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ เกินไปแล้วเกินไปแล้วไอ้อ้วน เกินไปแล้วไอ้อ้วน ใส่ผ้าเช็ดเหี่ยวนี่บ่
อืม
เอาไป อืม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 
อีด่างมัน
เออ เช็ดเองเจ้าของนั่นละเช็ดออกลากถูออก ถูออกเลยเออถูออก ถูมาทางพี่ปะนี่ เร็ว ถูมาทางพี่ เออลากออกถูออกเช็ดออก มาเอามานี่ ลากมาทีละถูมาเช็ดมา ไปบอกเหี่ยวใส่ หืม
โอ้ปลาดุกตัวงาม
ผู้ใดบอกให้เหี่ยวใส่
ปลาดุกปลาดุก
ซื้อปลาดุกเลี้ยงมาปล่อยบ่พ่อลุง ปลาดุกเลี้ยงตัวใหญ่ๆเด้บ่แม่นตัวน้อยๆเด้ เบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่งเบิ่งเอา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 เข้าไปเออเออ สะบัดเข้าไปเออเอาสะบัดเข้าไปเออเอา เออเอาเออนั่นละเช็ดออกถูออก มันหูความแน่ เหี่ยวเจ้าของก็ต้องเช็ดเอง เออนั่นละ เอา เออเอาเออถูมูนูถูถู
ปลาเอ้ย เด่นโทรศัพท์นะ
อืมอ่ะ
ห้ามก็บ่เอา
นอนแล้วบาดนี้จอยลุยจอยลุยลงแล้ว
ไม่เค้กออกเบิดบ่
อืม
นะ
ปลาเข็งออกหมด
จังหวะ เมื่อกี้มัน
เหลืออยู่ประมาณหาโต้นี่ละปลาเข็ง
เมื่อกี้มัน กินหัวหานี่มันดูกันเลยนะ
มันสิอยู่แถวกอบัวตัว มันสิอยู่แถวกอบัว
ปกติ เรียนมันมากกว่ายางหาวเลยเหรอก็จริง ไม่ได้มาออกไปหลายถึง
ปลาเข็งมันเป็นปลาที่ บื้น
เงี้ย
แต่มันน้ำไหลน้ำหยังจั่งซี้ฝนตกลงมันสิบื้นขึ้น
บอกฟังได้บุญ
แต่ปลาพวกนี้มันบ่ฮู้ออกดอกปลาพวกนี้นะ
ยังออกไปหลายเถอะ
บ่เป็นหยังจักหน่อยลมๆมันก็สิบื้นเข้ามาคือเก่า
นี่ตากขาตัวแบบ
ปลาเข็งอะ
มุ้ยตากขาตัว
ลมๆเข้ามาจักหน่อยมันก็บื้นเข้ามาคือเก่า หลายคือเก่า แต่แม่นไอ้มีปลาขอนตักปลาขอนได้สิเอามาเทลงนี่
ว่า สิคิดว่าหัวหาเฮาดอก ยามเพิ่นหันกลับมา ค่าค่าแท้เดียวบัดเขาบ่ได้
บ่เป็นหยังเดี๋ยวโดไอ้
ดูมันครับ
โดคาบซีดเข้ามา
ตอนนี้มันมันมันไป
ยัง
ต้องทดสอบกันไหม
ลองมึงติจักลองมึงจักโตมึง
จะปี อ้าบักแดงแดงมันไหม
<laughs> บักแดงๆนั่นยังมันมันยังบ่ทันไอ้ได้เป็นบ่าวของมันเลยเดะนะ
คือสิบ่แซ่บหรอกเนาะตัวสีแดงๆไหม
มันยังบ่เป็นบ่าวของมันเลยเดะ
เนี่ยก็สิไปคุยเนาะ
มันยังเป็นปลาน้อยอยู่เดะ
ว่ายามยามลมไปเว้ยยามเกี่ยวเขาเนาะ
แม่นครับ
เอากล้วยบาตะเพียนเนาะ
อืมแต่บ่เหลือถ้านี่ละ เขาถอกๆนี่ลมเย็นๆนี่
กล้วยใส่ใส่บดแดงวะ
มีเหรียญศรีสะเกษหลายอยู่ดอกปีนี้
โอ้ ทำคิวมาล่ำศรีสะเกษวะเบิดเบิดผู้ดีปะ หลายคน
แต่ แต่สิเอาขึ้นมือละโตบ่
อ่ะ คิวศรีสะเกษหลายคน
แต่สิเอาขึ้นมือละโตก็หมดพอดีตามคิวงานหมอลำศรีสะเกษ
เบิดผู้ดีตาสาง
แต่ ผมว่าบ่หมดเด้พ่อลุงเพราะว่ามันสิเต็มสาเลย เพราะว่ามันสิเต็มสา
ไม่
ผู้นั้นมาก็สิเอามาปล่อยผู้นี้มาก็สิเอามาปล่อยนะ
เรียนว่ากันผู้ได้มากกัน เอาปลามาไกวไปอย่างนี้ เอาผมว่าหาหนึ่งก็ทับ
ผู้ใดได้ปลาขอน ไอ้ปลาเข็งน้อยหรือว่าปลาซิวปลาอิหยังกุ้งพวกนี้นะในปลาขอน ลงตรงลงตางอิหยังจั่งซี้ก็ ผ่านมาทางนี้ก็เอามาเทลงนี่นะเทลงนะ
ไอ้เฮาเฮามีกอกสว่างอยู่ซาหน่วยนะแม่
แม่นพอแต่อันนี้เต็มก็เอาไปเทลงพุ่นมื้อนี้
ว่าเฮาเอาทั้งผุนมาทั้งพี่
บ่เอาทางพุ่นกินทางนี้เบิ่ง
เอาตัวหน่วยมามาปล่อยไปสิ
เออ
กาแฟมื้อวานนี่เบิด
เอาทันมัน
อยากกิน
กาแฟที่แกง
ก็อยู่ในน้ำสิบ่เบิดจักเทื่อเนาะ
บ่ายบ่หมดแล้วสิสูบโซลาร์เซลล์มาใส่อยู่นี่
เอากว่าสิเบิดยามเพิ่นเกี่ยวข้าวเราก็สูบน้ำนาเพิ่นมาใส่ไว้
น้ำเพิ่นหมดแล้วนั่น
ฮะ
เพิ่นปล่อยลงหมดแล้วเหลืออยู่น้อยๆ เพิ่นเอาไว้ให้แค่ข้าวถอกซื่อๆเดะนั่น จักหน่อยข้าวมันถอกเพิ่นก็ปล่อยออกหมดแล้ว เพราะว่ามันถ้าเอาไว้แล้วรถเกี่ยวเขาบ่อยากลง ยิ่งหน้านี่นี่เขาถมสาใหม่เดะหม้องข้าวหม้องข้าวงามๆน่ะเขาถมสาใหม่
เอาทอกับปักเข้าไว้แล้วรัศมีนี่
อืม
มีแต่ปากไว้จักหน่อย ทำทำฟังรถไว้หมดแล้วเขาไม่มีใคร ไม่ อันรถเกี่ยวคูปตาเขาบ่คันได้ขายเลยฮะมาเกี่ยวเขา
เอามาเกี่ยวข้าวก่อน
นะ
เกี่ยวข้าวแล้วค่อยขาย
เขาสิซื้อไปหยังวะ
ฮะ
เขาสิซื้อไปหยัง มันบ่มีเขาเกี่ยว
โอ้ ตอนนี้มันก็บ่มีคนซื้อเนาะเราก็ต้องเอามาเกี่ยวข้าวหารายได้ก่อนล่ะเนาะ
ฤดูกาลนี้เขาซื้อ เช็คอะไรไว้
อืม รถเกี่ยวข้าวมีจักคันอยู่หั่น
เมื่อวาน เมื่อวานเขามาคันหนึ่งรถไง
อืมรถเกี่ยวข้าวก็มีพี่น้องอยู่ นำพ่อลุงผู้ใดสนใจก็ทักไปสอบถามได้ครับ
วานเมื่อวานรุ่นไง
มีฮอดรถเกี่ยวข้าวขายครับรถขนข้าวก็มีครับ
ตอนนี้มีรถดำสี่ล้อกลาง
อ่ามีสี่ล้อกลางก็มีรถดำก็มีรถเกี่ยวก็มี
บอกเลยหกหกหมื่นห้า
อืม
รถดำหกหมื่นห้า
รถดำหกหมื่นห้าว่าซั่น
มีเล่มชุดโอน
อืม
ใช้งานได้เลย
พร้อมโอนครับ
โอ้เลี้ยว ถ้าไหนมันจะขายหกหกหมื่นห้าไป
คันนี้หกพันห้า
นี่ นี่มีสัญญาณกันขโมยเรื่องโปรโมท
มีสัญญา
ทำโจทย์เปิดประตูไปสิครับ เข้าสีหูเลยไปเปิดประตู
เสียง เสียงเปิดประตูนั่นเป็นเสียงสัญญาณกันขโมยครับ
เออ
เปิดประตูปุ๊บนี่คนตื่นหมดบ้านครับ
คนยัง
เออตื่นจั่งใดจั่งใดโจรก็บ่ทันครับ
โอ้ย
<laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวโควต้าเจ็ดสิบนี่